สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้ดำเนินงานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนจากสภาพปัญหาต่างๆ ให้ใช้ประโยชน์จากที่ดินทำกินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามได้จากสารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสเป็นหนึ่งใน6แห่งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยตั้งอยู่ระหว่างบ้านพิกุลทองและบ้านโคกสยาตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสมีเนื้อที่ 1,750 ไร่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการศึกษาทดลองวิจัยเพื่อหารูปแบบในการพัฒนาพื้นที่พรุซึ่งเป็นดินเปรี้ยวและมีคุณภาพต่ำให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้เพื่อให้เป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนจากสภาพปัญหาต่างๆให้ใช้ประโยชน์จากที่ทำกินได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ โครงการแกล้งดินเป็นการสาธิตการจัดการดินเปรี้ยวจัดที่มีค่า pH 3.0 ถึง 3.5 ซึ่งไม่สามารถทำการเกษตรได้ เพื่อเป็นต้นแบบการถ่ายทอดเทคโนโลยีปรับปรุงดินเปรี้ยวจัดให้สามารถปลูกข้าวและพืชชนิดต่างๆได้ จากผลสำเร็จทำให้ดินมีค่า pH เพิ่มขึ้นเป็น 5.0 ถึง 5.5 สามารถเพาะปลูกพืชและให้ผลผลิตทางการเกษตรได้ อีกทั้งรักษาสภาพดินให้พร้อมต่อการเพาะปลูกพืชได้ระยะเวลานานถึง 4-5 ปี และโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดได้มีการประยุกต์เรื่องการบริหารจัดการดินและน้ำตามความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยปรับสัดส่วนร้อยละจาก 30 30 30 10 ในการจัดแบ่งพื้นที่แหล่งน้ำ นาข้าว ไม้ผลพืชผักที่อยู่อาศัยเป็น 20 30 40 10 ซึ่งไม้ผลที่ปลูก เช่น มะพร้าวน้ำหอม มะละกอ ลองกอง และหมาก
ศูนย์ก็ได้มีการนำประยุกต์จากโครงการแกล้งดินมาเพื่อที่จะให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือโครงการ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดนะคะซึ่งได้มีแปลงสาธิตภายในพื้นที่ศูนย์เนี่ยดำเนินการในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย23 ไร่ด้วยกันเราจะมีการนำมาประยุกต์โดยลดพื้นที่น้ำลงให้มันเหมาะกับสภาพพื้นที่นะคะจาก 30% ก็จะเหลือพื้นที่แหล่งน้ำลงแค่ 20% นะคะส่วนพื้นที่อื่นๆก็ยังคงเดิมจะไปเพิ่มในส่วนของ พื้นที่ที่เป็นพืชผักพืชไร่และก็ไม้ผลนะคะพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองเนี่ยก็ได้นำไปทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นในพื้นที่ของเกษตรกรเพื่อที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้และถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่มีความสนใจจะทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ขยายผลแห่งความสำเร็จนั้นไปยังเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะหมู่บ้านที่ตั้งอยู่รอบๆศูนย์ศึกษา หรือเรียกว่าหมู่บ้านรอบศูนย์เป็นเป้าหมายแรก มีจำนวน 13 หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านบางมะนาว บ้านบูกิจอ่าวมะนาว บ้านค่าย บ้านคีรี บ้านเขาตันหยง บ้านพิกุลทอง บ้านเปล บ้านโคกสยา บ้านยาบี บ้านตือลาคอปาลัด บ้านใหม่ บ้านสปอม และบ้านโพทอง ครอบคลุมพื้นที่ 28,795 ไร่ 2,999 ครัวเรือน โดยศูนย์ศึกษาได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ในการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด และพื้นที่ดินทรายจัด รวมทั้งส่งเสริมให้ปลูกพืชที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถทำการเกษตรได้ เช่น นายยะโกะอาแว อายุ 68 ปี เกษตรกรพื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์ บ้านค่าย หมู่ 2 ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส เข้าร่วมโครงการเมื่อปี 2561 ได้นำความรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดินเปรี้ยวจัด และเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด มาดำเนินการในพื้นที่ตัวเองบนพื้นที่ 7 ไร่ ทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ขุดยกร่องปลูกพืชไร่ และพืชผักหมุนเวียน เช่น ชมพู่ ขนุน ส้มโอทับทิมสยาม ทุเรียน มะเขือ ข้าวโพด และอ้อย ทั้งเลี้ยงเป็ดเทศ เลี้ยงเป็ดไข่ และเลี้ยงโค จนประสบผลสำเร็จ มีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคง ซึ่งในปี 2564 มีรายได้ประมาณ 228,000 บาท
พระองค์ได้ตำรัสว่า เราจะกินผลไม้อะไร เราปลูกได้เลย ในพื้นที่ที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นกี่ชนิดถ้าปลูกได้ก็ปลูก ไม่ต้องตามซื้อตามตลาดติดตามดู รายการสารคดีเกษตรของพระองค์ท่าน รู้สึกว่า ทุกที่มันเป็น ดินที่ไม่สมบูรณ์ทั้งนั้น ที่สามารถแก้ปัญหาที่ไม่สมบูรณ์นะมาปรับใช้กับ ที่บ้านที่นี่ รู้สึกในชีวิตของพระองค์ ล้วนแต่เป็นภารกิจ ของประชาชนทั้งสิ้นขอบคุณพระองค์ที่ช่วย ให้การเกษตรที่ดินที่มีไม่มีสภาพปรับเป็น ดินที่มีคุณประโยชน์หลายๆชนิด
ทั้งนี้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ปรับแผนการดำเนินงานเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โดยนำองค์ความรู้มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ภายใต้ชื่อสาระดีวิถีเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองทั้งได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ด้านต่างๆสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ขยายผลของศูนย์โดยมีการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่ของเกษตรกรด้วยการแบ่งการอบรมเป็นรุ่นรุ่นละไม่เกิน 10 ราย อบรมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน Zoom และจัดทำไลน์กลุ่มของเกษตรกรเพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรึกษาปัญหาต่างๆได้ อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนจากสภาพปัญหาต่างๆให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทานเพื่อควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นวันสุดท้าย วันนี้ที่ศูนย์กีฬาสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้หน่วยสัตวแพทย์พระราชทานจังหวัดภูเก็ตสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตสำนักงานปศุสัตว์เขต 8 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่เขต 8 เทศบาลนครภูเก็ตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตรวมทั้งกองทัพภาคที่ 4 โดยมณฑลทหารบกที่ 41 กองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกหน่วยจัดกิจกรรมสัญจรอย่างเต็มรูปแบบผ่านการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์และการผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมวรวมถึงการให้ความรู้การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยงเพื่อควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระของประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง ในวันนี้มีสุนัขและแมวที่ประชาชนนำไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 122 ตัวและมีการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวจำนวน 149 ตัวเพื่อควบคุมและตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คนและสัตว์สนองพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ด้วยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยตามแนวทางขององค์การอนามัยโลก ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นจำนวนมาก ภายหลังที่ได้ดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามีจำนวนลดลงอย่างมากสอดคล้องกับจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าที่ลดลงเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เป็นผลจากการทรงงานขององค์ประธานที่ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องตลอดจนการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องภายใต้แนวพระนโยบาย สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตลอด 3 วันที่ผ่านมามีประชาชนนำสุนัขและแมวเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 277 ตัวและเข้ารับการผ่าตัดทำหมันจำนวน 440 ตัวอันเป็นประโยชน์อย่างมากในการดูแลป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพของสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนให้ปลอดภัยเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพอนามัยและการสาธารณสุขของประชาชนในประเทศและระดับนานาชาติในอนาคตอย่างยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลพร ณพินทากรสวัสดีค่ะ